ทำไมในสงครามเวียดนามนะครับทหารอเมริกาถึงกลัวสิ่งนี้จากฝั่งเวียดนามเหนือนะครับมันคืออะไรมาฟังกันนะครับกับดักแบบนี้นะครับเรียกเป็นภาษาทางการว่า punji stick นะครับเป็นกับดักที่มีความน่ากลัวมากนะครับ punji stick เนี่ยเป็นกับดักที่ทหารเวียดนามเหนือนะครับมักจะวางกับดัก ซุ่มทำร้ายทหารอเมริกานะครับโดยจะนำไม้แหลมๆเนี่ยนะครับมาวางไว้ในโพรงต่างๆนะครับความน่ากลัวของมันเช่น ถ้ามีการเหยียบลงไปนะครับก็จะเจอแท่งไม้ที่มีหนามเนี่ยเสียบลงไปตามขานะครับหรือถ้าโชคร้ายหน่อยเนี่ยตกลงไปครึ่งตัวหรือทั้งตัวก็มีเลยนะครับกับดักนี้มันน่ากลัวตรงที่นะครับเมื่อมีคนเนี่ยโดนหลุมแบบที่มีไม้ตัวนี้เข้าไปนะครับจะทำการช่วยเหลือได้ยากลำบากนะครับเพราะว่าคนที่ตกเนี่ยจะไม่ตายทันทีนะครับแต่จะต้องเจ็บปวดทรมานมากๆนะครับแต่รองเท้าทหารเนี่ยก็ไม่สามารถป้องกันได้บางทีทหารเวียดนามเหนือก็เอาตะปูไปใส่ก็มีนะครับผู้ที่โดนกับดักนี้เข้าไปเนี่ยจะเกิดความเจ็บปวดมากนะครับและการช่วยเหลือต้องใช้ระยะเวลารวมไปถึงแผลเนี่ยอาจจะเกิดการอักเสบหรือการติดเชื้อได้นั่นเองนะครับและเป็นกับดักที่ยากจะตรวจจับนะครับ